ที่การทำ achievement Rite of Kindling นะคะ ก็คือ เราอะ จะต้องไปเจอกับพวก โครงกระดูก skeleton อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่เหมือนภาคอื่นนะที่แบบว่าถ้าตีตายแล้วเราสามารถตีซ้ำได้ อันนี้คือถ้าจะเอาตีแบบ ให้ไม่เกิดเลย คือต้องใช้ ดาบจากสาย faith เท่านั้น อาวุธติดที่จะไปบอกอาวุธจากสาย faith อะไรที่เป็นท่า damage จาก faith เท่านั้นนะ เออสายศรัทธาเท่านั้นอะไรเงี้ย คือตรงโซนเนี่ยเรายังตีเขาตายอยู่นะ อันนี้คือผมใช้ดาบ faith ก็จริงแต่แบบ มันไม่เกี่ยว อันนี้คือตายแล้วตายเลย เป้ง อุ้ย ขอใช้มาที่ก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไง ในหัวคิดเรื่องอื่นนี่ไงไปยี่ตลอดเลย ของขั้นก่อนที่จะพากันไปไกลกว่านี้นะคะ คือถ้าสำหรับใครที่ ไม่มีอาวุธสาย faith เลยอะแล้วแบบอยากจัดการโครงกระดูกที่คอยฟื้นเรื่อยๆได้เนี่ย คือให้มาตรงจำทางออกที่ออกจากไบเท้าได้ไหมคะตรงนี้ฝั่ง เอาไงดี ฝั่งที่ออกจากไบเท้าให้หันขวา โอเค คือมันจะมีสะพานแล้วก็มีมังกรที่หลับอยู่อ่ะ คือตรงเนี้ยผมเคยผ่านมาแล้ว ถ้าใครแบบดูคลิปผมแบบทางคลิปอะนะ ในคลิปก่อนๆที่ผ่านมา ก็คือตัวนี้แหละ อ่ะ คือ ของอ่ะจะมีอยู่3ชิ้น แต่ว่า2ชิ้นที่อยู่ติดกันเนี่ย อันเนี้ยจะทำให้มังกรตื่น ก็คือจะเป็นฝั่งซ้ายสุดจะเป็นโล่ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นดาบ และอันนี้ก็จะเป็นแค่โซ่เฉยๆ คืออันเนี้ยเก็บได้ คือถ้าเราไม่ไปเดินชนมังกรจะไม่ตื่นนะ แต่ไอ้2อันนั้นนะคือเก็บยังไงก็ตื่น อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บกันเลยแล้วกัน โอ๊ย แมว โอ๊ย ฉันไม่เคยว่าจากการที่เธอตื่นเลยใช่ไหม คือจริงๆมังกรตัวเนี้ยสามารถตีให้ตายได้เลยทุกคน แต่ช่วงต้นเกมอะคือเลือดเขาหนา แล้วก็แบบตีแรง คือถ้ามาในช่วงที่ตัวผมอะผ่านบอสอ้วนผอมไป มันก็จะกลางๆแหละ มันก็จะไม่ได้อะไรมาก ก็คือสามารถตีได้เลย พอตีเสร็จแล้วเราก็จะได้ Dragon Scale มาฮะสำหรับใครที่เล่นสายพวกมังกรนี่ก็เหมาะมากเลยนะกับ Dragon Scale ผมแค่แอบคิดเองว่าผมจะเก็บของตรงนี้ดีไหม มันยังมีของที่ผมยังไม่ได้เก็บอยู่ แต่เราก็ อ้าว เก็บแล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันคือผมเล่นตัวนี้เป็นสายเฟสอยู่แล้ว มันจะง่ายต่อการที่เราผ่านตรงนี้อยู่แล้ว อุ้ย อย่า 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 อย่าแม้แต่จะ โอเค ดีแล้วเขาถอยไป เมื่อกี้ผมอาจจะโดนแพรรี่ก็ได้นะ โอ้ยทำไมฉัน คือตัวเนี้ยผมรีบเล่นไปหน่อยอะคือถ้าเล่นตามที่ผมแบบเล่นในการทำ achievement อะมันจะง่ายกว่านี้ ตัวเราจะไม่อ่อนแอขนาดนี้อะอันนี้คือผมรีบเล่นรีบมาเลย โอเค เราก็จะเดินลงไปข้างล่างบันไดตรงนี้นะคะ คือตรงเนี้ยสามารถสำรวจได้เลย มันมีโครงกระดูกก็จริงแต่เราสามารถวิ่งมาเก็บของเก็บอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องซีเรียสเลย เพราะว่าหลังจากที่เราลงตรงนี้ไปแล้ว <laughs> มันจะมีพวกโครงกระดูกที่เราจะต้องฆ่าพวก Necromancer ก่อน ไม่งั้นโครงกระดูกพวกนี้จะเป็นอมตะ คือแค่เขาล้มลงเฉยๆแต่เขาไม่ตายไง ต่อให้ตกเขาก็ไม่ตายนะ ยกเว้นว่าจะเป็นเหี่ยวแบบเหี่ยวตายทันทีอะไอเหี่ยวที่ไร้สิ้นสุดอะ คืออันนั้นตายทันที โอเค อุ้ย ใครสังเวยชีวิตตัวเอง โอเค ไปโดน อ๋อ น่าจะไอพวกโครงกระดูก เอ้ย ไม่ใช่โครงกระดูกดิ โครงกระโหลกระเบิดตัวเองหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ข้างหน้ามีซ่อนอยู่มุมซ้ายตัวหนึ่งฮะ นี่ คือถ้าเราไม่มีพวกอาวุธเฟสใช่ปะ เราสามารถวิ่งฝ่าไปเลยก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรกับมัน พยายามแบบวิ่งฝ่าวิ่งจนชินอะ ผมรู้สึกว่าวิ่งอะง่ายกว่าอีก แต่ก็ เผื่อจัดการบอสนิโต้ก็เล่นดาบเฟสสักเล็กสักน้อยก็ยังดี เพราะมันเดินไม่ได้หรอ ผมไม่เคยจัดการโครงกระดูกตรงนี้เลยอะ อ๋อ น่าจะมีแค่เล่นครั้งแรกมั้งที่ผมเล่นด้วยสายเฟส แค่เล่นด้วยความบังเอิญด้วย <laughs> แค่รู้สึกว่า ตีอาวุธเฟสมันหาต้นเกมได้ง่าย <laughs> ก็เลยตีอาวุธเฟสเลยแล้วกันอะไรเงี้ย โอเค ข้างหน้ามี2ตัวนอนอยู่ ผมกลัวอีกตัวหนึ่งตื่นมากเลยอะ <laughs> ผมรับมือกับมอนหลายตัวพร้อมกันไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ผมรังเกียจเลยการติดมุมติดคือติดทุกอย่างติดทุกที่ทุกเวลาอ๋อก็ตีไม่โดนด้วยอ๋อโอเค แป๊บ นี่แหละข้อดีของเริ่มด้วยคาริก่อน เราสามารถหิวได้ โอเค ไอ้รูข้างหน้านี่คือรูที่เราจะไปเปิดประตูนะฮะ แต่มันจะมี Necromancer ที่เขาปล่อยเวทไฟอยู่ ฉะนั้นก็รีบฆ่าเขาได้จะดีมาก นะ นี่ไงเนี่ย นี่แหละ อ๋อฮะ แมว เอ้ย เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากตาย โอเค Necromancer นี่ตายแล้วตายเลยนะทุกคน แต่มีโอกาสตบตะเกียงที่เขาปล่อยไฟอยู่นะ โอเค แล้วก็มาเปิดประตูตรงนี้ ไอชื้อ โอ้ เมื่อกี้ Windows แจ้งเตือนอะไร เกิดอะไรขึ้น ช่วงนี้เขามีข่าว Windows 11 กันตุ้มตามอยู่นะ อ้าว เฮ้สนใจไหมจ๊ะ โอเค ข้างหน้าไอตัวข้างหน้าน่าจะมองไม่เห็นปะตรงเงียบ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปก่อน คือตรงนี้ถ้าใครมีธนูก็จะดีด้วยเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าข้างหน้าเราจะมี Necromancer ที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนู่น นี่ๆเห็นปะ มันมองยากหน่อยนึง แต่ก็นั่นแหละ ถ้ามีธนูปุ๊บก็สามารถยิงได้ ปิ้วๆ เหมือนที่เรายิงกับพี่งู โอเค เราแม่งไม่มีด้วยอ้อ งั้นผมต้องล่อมาทีละตัวแหละ อ้าว พี่จ๋า สนใจผมหน่อย โอเค ไม่ใช่ไปถึง Necromancer สิ <laughs> เขาเริ่มงงแงแล้วนะ โอ้ย แล้วเมื่อกี้เสียงอะไร มันมีเสียงอะไรเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเสียง เสียงที่ผมไม่เข้าใจว่าคือเสียงอะไร มานี่แล้วพี่ ต้องส่งมาทีละคน เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปเพิ่มเข้ามาหนึ่งคลิปก็ได้ที่แบบว่า ถ้าใครที่ไม่มี damage จาก phase เลยอ่ะ สามารถ แก้ด้วยยังไงได้บ้าง หนีไปไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้ <laughs> ผมว่าผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> นี่ก็ไม่คิดจะเลิกพูดตอนเล่นไปด้วย <laughs> เอ๊ะ ตามทางได้เลย ตรงนี้ก็ มี Necromancer มีโครงกระดูก เต็ม เพราะฉะนั้นรีบฆ่า Necromancer ก่อน เอ้าเขาหนี อุ้ยอุ้ย โอ้ย แทงหลัง เอาชิบหายแล้วไม่ตายด้วย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ส่ง อันนี้ส่ง โอ้ย โอเค Necromancer ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี7ตัวหรือเปล่า เอ๊ะ ทางอยู่ตรงไหน เอาทางอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ อย่าตีแรง โอเค ขอบคุณมาก เฮ้ย เราตีเขาตกได้แล้วตอนนี้ Necromancer ตายแล้ว ไป นี่โซเข้าตัวเรียบร้อย เฮ้ย อยู่ตรงนี้ แล้วพี่ตรงนั้นเขาจะเห็นปะ ไม่เห็นเนาะ โอเค โอเค โอ้ยเหนื่อยมาก เอ๊ะทางไปต่อแล้วคือตรงนี้นะทุกคน ข้างๆมีของนะ ไปเก็บก็ได้นะทุกคน แต่ก็ระวังโครงกระดูกจำสแกแล้วกัน โอเคตรงนี้จำเป็นต้องจัดการนะทุกคนมันวิ่งผ่านไม่ได้เพราะว่าพอเราวิ่งผ่านมันไปใช่ปะมันก็จะแอบตุยหลังเราเลย โอเคตรงนี้ก็จำไอ้ตัวธนูที่เรายิงไอ้ที่เขายิงเราสิไม่ใช่เรายิงเขา นี่ ก็จะยิงจริงๆมีกระดูกตัวข้างๆด้วยฮะแต่ทำยังไงดี เอ๊ะฉันทำยังไงกับเธอดี มันจะล่อเธอออกมายังไงดีเอาเธอออกมาโอเค อ้าวพี่อยู่ไหนอะโอ้โหพี่ติดอะไร มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นที่หลังไม่ต้องของไปวางก็จะไม่เกะกะ โอ้พี่ ฝั่งนู้นก็มองเราคือถ้าทางมันเปิดนี่คือเขาวิ่งมาหาเราแน่นอน โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงทางนู้นเอาตรงนี้ก่อน เอาพี่ล้ม ล้มอย่างนี้ก็ต้องซ้ำสิเราอะไรเราหมั่นไส้มานานแล้วเก็บของด้วย โอเค เอาจริงก็ไม่ต้องจัดการพี่ ยิงธนูก็ได้แต่ถ้า ลดความวุ่นวายก็จัดการปะ โอเค ตรงข้างหน้านะจะมี Necromancer อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะเห็นเงาแบบเป็นลูกไฟเล็กๆปะอันนั้นคือตะเกียงของเขาแล้วก็โครงกระดูกโซนนี้ก็จะ เอ้ยเขาเดินออกไปละ โซนนี้จะเป็นโซนที่กระดูกจะ เกิดใหม่ได้เรื่อยๆดิกำลังคิดอยู่ คิดคำไม่ทันอ่ะแล้วผมขออนุญาตวิ่งนะฮะว้ย คือวุ่นวายเกินถ้าจะมาไล่จัดการไปเยอะๆผมก็ไม่ไหว โอเคเปิดทางตรงที่เราเห็น Necromancer ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแหละ ก็ โอ้ยบอกแล้วว่าผมมาหลายตัวพร้อมกันไม่ได้ แมว โอเคถือว่าเราจะเปิดประตูแล้วจะได้ไม่ต้องกลับมาตรงนี้ <laughs> ของข้างหลังก็ไม่ได้เก็บโอเค คือใครที่เปิดประตูแล้วนะคะก็ต้องข้ามสะพานไปตรงเนี้ยโอ้ย พยายามไปจัดการ Necromancer ให้ได้ทุกคน <laughs> ถ้าจัดการ Necromancer ได้แล้วไอ้พวกนั้นตกไปก็ไม่มีผลอะไร ผ่านเฉยโอ้ฮิวด่วนเลยโอ้ ผมนึกว่าผมจะได้รันอีกรอบนึง โอเค คือตรงเนี้ย ฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะมี บอนไฟอยู่อะแต่ผมไม่รู้ว่าทางที่ไปโดยที่แบบว่าไม่ต้องกลิ้งตกลงมาเนี่ยมันจะไปทางไหนอันนี้คือระวังนะทุกคนตกได้นะ โอเค หลังจากนี้เราจะต้องระวังพวกไอ้นี่แล้วนะเฮ้ยใช่ครับอ๋อ ไอ้พวกรูปปั้นพวกเนี้ยเพราะว่าบางอันมันจะ มีหนาม จริงว่าชิ่งอย่างนี้ คือข้างหน้าเราเนี่ยคือทางที่ไปเจอบอนไฟลับ ก็เดินเข้ามาได้เลย นั่งพักนั่งอะไรให้เรียบร้อยกันทุกคนแล้วแต่ความถนัดอะคือถ้าถนัดจากบอลไฟตรงนู้นมาตรง ลงไปถึงข้างล่างได้ก็โอเคอะไรเงี้ย สามารถทำได้นะ <laughs> ถ้าไหวก็ทำได้เลย โอเค ทางตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยทุกคน ตอนเนี้ย เราไม่สามารถไปได้เพราะว่ามีผู้หวังดีเปิดทางและปิดทางให้เราตามใจชอบนี่ ที่เพจคือถ้าใครเล่นแบบซีรีส์ Souls-like มาน่าจะเจอไหล <laughs> multiverse อยู่อะไรอย่าง
Good day.
งี้
You look reasonably sane. What are you doing in the catacombs?
เราก็ คนเล่น Dark Souls เขารู้ๆกันอยู่นะว่าพี่แกเป็นคนยังไง
Are you a cleric or something?
ถ้าเอาให้เล่นง่ายคือต้องตอบ no เท่านั้นนะกับพี่แกโดยเฉพาะเลยต้องแบบ no อย่างเดียวเลยอะ
No? Well, that's strange. Oh, I know what it is. You've come for the trinkets, haven't you? Well, whatever it is, this place is treacherous. Do watch your step. <laughs>
เระหว่างนี้ก็คือเราก็ใช้ทางตรงนั้นไม่ได้ คือถ้าพี่แกจะหายไปเนี่ย ก็ถ้าง่ายสุดก็คือเราฆ่าเขาตรงนี้เนี่ยแหละแต่ถ้า อีกวิธีหนึ่งคือต้องฆ่าบอสโซนที่เราจะต้องไปถึงเนี่ยให้ได้ โอเคเรามาตรงทางนี้นะอันนี้คือทาง shortcut ไหมไม่แน่ใจคือต้องลงไปจากทางเนี่ยคนปึ๊บลงมาแล้วก็ ปึ๊บลงมาอีกอ่ะตรงนี้ให้เรายืนเฉยๆก่อนรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอให้ Necromancer แกเดินลงเหวไปด้วยตัวเองก่อน คือถ้าเรามาแบบทางตรงอะทางที่ควรจะเป็นอะมันจะต้องเดินลงมาจากบันไดที่ Necromancer ตกลงไปอย่างนี้แหละ <laughs> ผมว่าชอบอะไรอย่างงี้โอเค แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> วุ่นวายหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยลองตอนอีก save หนึ่งก็ได้โอเค เฮ้ย แมวอยา เอาไว้ไม่ใช่ <laughs> เกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยวอะไรการตกของเธอด้วยฮะ ถามจริงเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมก็พาไปไอ้ตรงที่มันเป็นประตูที่เราเปิดเมื่อกี้แล้วกัน โอ้ย คือมันสามารถยิงด้วยแบบเป็นไอเฟรมได้ทุกคนแต่ผมไม่กล้าไปดู อ่ะ จอยประตูที่ผมบอกได้ป่ะด้านขวามือนี้โอเคเนี่ยมันจะเป็นทางด้านบนที่โอเค คือมัน <laughs> จะทำมาเพื่อให้เราจัดการ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมเรียกคำพูดไม่ถูกก็โอเค <laughs> อย่าสู้ไปด้วยและพูดโอเค <laughs> คุณจำในคอมเมนเซอร์ที่อยู่ตรงสะพานที่เราต้องไปเปิดแต่ว่าที่มันเป็นสะพานหินข้าม อ่ะมันคือทางเดียวกันแล้วมาเจอกับตรงนี้ฮะ ซึ่งก็จะแบบ โอ้ แล้วเราก็ไปเปิดจากไอเนี้ยคอมเมนเซอร์ที่ตกลงมาแล้วก็เดินไปตรงโอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคผมเจอทางแล้วเราที่สงสัยมานานนี่ผมเล่นเกมจริงๆใช่ไหม <laughs> โอเคเราไปตรงทาง เดิมดีกว่าทางตรงนี้อ่ะจะง่ายต่อการไปต่อ คือเหมือนเป็นบอนไฟที่แบบอ่ะ ไม่รู้ผมตอบไม่ได้ <laughs> ผมตอบเขาไม่ได้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา <laughs> เออ โอเคตรงนี้ผมสับสนว่าผมต้องวิ่งหรือผมต้องเดิน อ๋อ แหมมาจากไหนเนี่ยโอเค น่าจะต้องเดินหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองหน่อย เดินไม่รอด <laughs> โอ้ย เคต้องวิ่งใช่ไหมผมมาเล่นกี่ครั้งผมก็จำไม่ได้ผมต้องวิ่งหรือผมต้องเดิน <laughs> มันต้อง มีการตุยก่อนถึงจะรู้ว่าควรจะวิ่งหรือควรจะเดิน เฮ้ยครั้งนี้ไอเฟรมได้ เออฮะ นี่เขาตกลงกันใช่ไหมอ๋อโอเคมากครับ นะผมต้อง วิ่งจากตรงไหนต้องวิ่งตรงนี้ โอ้ยไม่ฮ่าฮ่าอะ เฮ้ยมันได้เหรออย่างนี้เราต้องรอดหรือเราต้องตายอ่ะ โอเคคือถ้าเราลงหลุมเมื่อกี้มาเราจะเจอกับพี่แบ็กสมิธนะฮะ แกเปิดทางให้แบบ ที่แบบเราหลงทางมาใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาเหมือนคิดอย่างนั้นอะ
You spoil my focus.
เฮ้ยรอด <laughs> รอดได้ไงปะ แล้วเลือดเต็มด้วยนะ อะไรวะเนี่ยโอเคโอเคทุกคนผมรู้สึกว่า ถ้าผมพยายามฝืนอัดต่อไปมันจะไม่ไหวอันนี้จะเป็น คลิปที่ผมอัดไว้แล้วผมลืมเปิดใหม่ ผมก็แพร่มไปเถอะ ก็คือ อันนี้จะเป็นการลองแบบว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ไป แวะพักตรงบอนไฟที่เป็นกำแพงล่องหนตรงนั้นอะ ไม่ใช่กำแพงล่องหนดิกำแพง ที่เราแบบต้องทะลุไอ้ตัวตุ๊กตานั่นแหละ มันจะเป็นยังไง อันนี้ผมจะวิ่งยาวนะผมจะไม่สู้นะเพราะว่าผมไม่มีอาวุธประเภทเฟสเลย ก็มีแวะเก็บแต่บ้าง <laughs> ไอ้นี้นี่มันหิวดีอะ <laughs> แล้วมาดูตัวเองเล่นแล้วก็ตลกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงว่าผมจำไม่ได้เลยแต่ว่าตัวเองพูดอะไรนะตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าตัวเองแค่ต้องแบบรีบกระเสือกกระสนวิ่งผ่าไปให้ได้ <laughs> เขินๆนะไม่รู้จะพูดอะไรดีอะ <laughs> เราจะพัก หรอหรือยังไง <laughs> อันนี้น่ากำลังจะอวดอยู่แน่เลยว่านี่ลงมาได้ใช่หรือเปล่า <laughs> ตอนนั้นพูดอะไร สั่งห้ามลืมเปิดไมค์นะรู้ไหม โอเคทุกคนใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ตรงนี้มี Necromancer ที่เราต้องรีบจัดการนะฮะไม่งั้นโครงกระดูกข้างหน้าก่อนหน้าเนี่ยของเราก็คือจะฆ่าไม่ตายเลยสักตัวแล้วก็เราจะมี bonfire นั่งพักให้สบายใจ เนี่ยเราจะเริ่มจาก bonfire ตรงเนี้ยลงไปเจอ bonfire กับ blacksmith เลยอ่ะ ก็ถ้าใครไหวก็ใช้เทคนิคกับผมก็ได้นะอันนี้จะอวดเรื่อง <laughs> ไอ้นี่หรือเปล่า Necromancer อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้ย เขินนะเวลามันดูตัวเองย้อนหลังมันเขินๆไงก็ไม่รู้อะ โอเคเปิดประตูนะฮะตรงนี้คือถ้าไม่เปิดประตูตรงนี้ก็คือไปไหนไม่ได้ ตรงข้างหน้าเราจะมีNecromancer อยู่ตัวหนึ่งนะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่นี่นี่ ตรงนี้ แอะเขาก็เห็นเราเหมือนกันเฮ้ย <laughs> โอเคโอ้ย เอาตรงๆคือแบบถ้าช่วงต้นเกมตรงนี้เป็นอะไรที่วุ่นวาย <laughs> คือจริงๆผมแนะนำให้มาหลังจากจบ ฆ่าพี่อ้วนผอมที่ไออานนโดไปแล้วอะผมว่าน่าจะ work กว่านะ ผมเคยมาก่อนที่จะไปฆ่าพวกเขาแล้วแบบไปกลับลำบากลำบาก โอเคแล้วก็วิ่งฝ่าไปเลยนะทุกคนแบบวิ่งแบบไม่สนอะไรอะ <laughs> หน้าตั้งเข้าไว้ พยายามหลบตุ๊กตาพวกนี้ด้วยนะคะเพราะว่าตุ๊กตามันสามารถแบบปล่อยหนามแหลมๆมาทำ damage ใส่เราได้แถมกระตุกอีกต่างหาก โอเคที่เรามาตรงนี้เพราะว่าเราต้องเปิด ประตูเอ้ยไม่ใช่ประตู เปิดทางให้มัน ช่วยหันไปทางให้หน่อยเดี๋ยวจะได้อธิบายนี่เอ้ย นี่ตรงที่ Necromancer เดินอยู่ตรงนั้นอะทุกคนจะได้เปิดทางแล้วก็จะวิ่งไปหาทำไมครั้งนี้ Necromancer ถึงมาตรงนี้นะจำไม่ได้โอ้ย เอาจริงๆแล้วกันไม่ใช่ยิงตีแล้วกัน โอเค ก็ ลงมาเรื่อยๆ คือทางเนี่ยมันจะเป็นทางอ้อมไปเปิดประตู shortcut ข้างๆนี่เลยเมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านมาแต่มันต้องแบบเดินลงไปหา Necromancer ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย Necromancer ตรงนี้ก็เปิดประตู โอ้ย เฮ้ยเอ้า <laughs> ตาย <laughs> จำเหตุการณ์ไม่ได้รู้แต่ว่าตอนนั้นวิ่งหน้าตั้งอะ โอเคเรากลับมาตอนโอ้ย <laughs> เข้าใจดีเหรอตอนนั้น จัดการเป็นไม่ให้ได้ ตรงนี้ดิแล้วก็เปิดประตูอันนี้ประตูไปบอนไฟที่เป็น บอนไฟ ที่มีกำแพงกั้นอยู่อะทุกคนนึกออกปะ เป็นบอนไฟที่2ที่เรามา Catacombs กันแล้วกันอะเดี๋ยวเราจะลงไปบอนไฟที่3เลยที่เป็นเจอกับ blacksmith โอเคตรงนี้ทุกคน ที่ผมแบบตกลงมาตาย <laughs> แล้วจู่ตัวเองก็ลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งได้เฉยเลย
Be gone with you. You'll spoil my focus.
นี่ จริงๆผมว่าจะไป อัญเชิญ NPC มาคุณแต่ดูจากสภาพที่โครงกระดูกเต็มไปหมดขนาดเนี้ยผมว่ามันยากเกินไปแล้วก็ด้วยบอสตัวเนี้ยไม่ใช่บอสที่ ถึกหรือตีแรงหรืออะไรเลยมันเฉยมากเลยทุกคน ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราข้ามตรงนี้ไปแล้วกันแล้วก็
Then produce me some wares.
ไปสู้เลยไม่ต้องอัญเชิญเขา ผมรู้สึกว่าถ้าเรากว่าจะไปอัญเชิญเขาเนี่ยมันไกลมาก มันคือผมพยายามอัดก่อนหน้านี้คือไม่ไหวแล้วอันนี้ก็เลยแบบเป็นสาเหตุที่ทำไมถึงมาอัดตัวนี้แล้วก็ลืมเปิดไมค์นะฮะโอเคเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวที่ เรียกว่าเป็นใช้เป็นตัวเดียวเลยกันที่ตีบอสเนาะไอตัวนั้นเดี๋ยวตัดทิ้งไปกัน <laughs> มันเหมือนกันน่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะว่าต้นไอ้บอสที่เราต้องไปเจอเนี่ยก็ไม่ได้แพ้ phase อะไรเลยนะคือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครที่มี damage phase ก็ได้ โอเคทุกคนก็ดูตามคลิปที่ผมเล่นเลยนะว่าแบบมันจะเจอไอ้ตัว กงล้อที่วุ่นวายขนาดไหน <laughs> เนี่ยเราจะเจอตรงเนี้ยแค่ตรงหน้าห้องบอสอะ3ตัวแล้ว แล้วนึกสภาพว่าแบบตรงนี้มันมีกี่ตัว7ตัว8ตัวได้ปะคือเยอะมาก คือถ้าจะไปอัญเชิญพี่ NPC ก็ไม่ไหวจริงๆฮะ มันมีอย่างนั้นด้วยเหรอ <laughs> โอเค คือเนี่ยตรงโดดไปข้างล่างคือจะไปเจอบอสพอดีเลยอ่ะก็ มี damage ตกนะทุกคนก็เช็คเลือดตัวเองดีๆแล้วกันว่าแบบใครเจ็บจากไหนมาเยอะแยะไหมอะไรอย่างงี้ คือบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่จะสร้างร่างปลอมมาทุกคนผู้คนหาร่างจริงของเขาอะลองสังเกตดูก็ได้ ถ้าสังเกตแล้วแบบไม่รู้ว่าตัวไหนก็ตีทุกตัวเลยทุกคน ตีไปเลย ถ้า damage เราเยอะแป๊บเดียวเขาก็ตายนะเห็นปะผมตีแค่แบบนิดเดียวหน่อยเนี่ยคือเกินครึ่งหลอดแหละ เนี่ยแป๊บเดียวเองเห็นปะง่ายปะ นี่ถ้าเราแบบคือตอนต้นเกมก็คือหลายคนแนะนำให้ผมมาตีแต่ผมไม่แนะนำให้คนอื่นไปตีเพราะว่ารู้สึกว่าทางไปกลับมันยาก นี่เราก็จะได้ achievement Rite of Kindling นะฮะก็คือเป็น item ที่เราสามารถเพิ่มขวดเลือดตอนเรานั่งกองไฟอะทุกคน คือแบบปกติจะแบบ5ขวดใช่ไหมเราก็เพิ่มเป็น10ขวด15ขวดสูงสุดก็จะ20ขวดฮะตัวบอสพินวิวเนี่ยเราจะสามารถ drop item ได้หลังจากฆ่าเขา คือจะเป็นหน้ากาก1ใน3อันที่เราเห็นในตอน cutscene นั่นแหละ คือหน้ากากที่ผมได้ใน save นี้นะคะ จะเป็นหน้ากากของลูกสาวก็คือจะช่วยเพิ่มให้ re stamina เร็วขึ้น จริงๆมันจะมีอีก2อันก็คือเป็นของพ่อกับของแม่ ของพ่อนี่น่าจะเป็นแบกน้ำหนักได้มากขึ้นมั้ง ส่วนของแม่น่าจะเป็นเพิ่ม max HP ผมไม่แน่ใจ2อันนี้น่าจะถ้าพูดผิดก็น่าจะสลับกันนี่แหละประมาณนี้ เพราะว่าผมมาได้แต่ของลูกสาวบ่อยมาก <laughs> เขาชอบผมแหละดูออก